สวัสดีครับ พบกับป๊อปสกุลศรีประเสริฐกับรายการ PLAYFULRIDE นะครับสำหรับทริปวันนี้จะเป็นทริปสำหรับผู้มีเวลาไม่มากพอ แต่ต้องการสัมผัสกับกิจกรรมหลากหลายที่มันสุดใจนะครับสำหรับทริปนี้เราเดินทางไปกับทางดูคาติราชพฤกษ์เพื่อที่จะเดินทางไปที่จังหวัดนครนายกกันครับผมเราขี่บิ๊กไบค์กันไปเพื่อไปดื่มกาแฟชิลๆครับที่ร้านกาแฟเดอะเมมโมไรส์นะครับหลังจากนั้นเราจะใส่ชุด เกราะนะครับลงสนามรบเพื่อที่จะไปเล่นเพนบอลกันในสนามครับผมนอกจากนี้แล้วนะครับเราจะ ขึ้นคร่อม เอ ที วี เพื่อขี่ลุยน้ำลุยโคลนเข้าป่า แล้วก็ผ่านทางออฟโรดกันนะครับสุดท้ายนะครับเราใส่เสื้อชูชีพนะครับลงเรือยางเพื่อล่องแก่งให้มันสุดใจครับสำหรับการเดินทางครั้งนี้จะสนุกขนาดไหนจะมันเพียงใดพร้อมเดินทางไกลไปหรือยังครับกับรายการ PLAYFULRIDE ครับผม
วันนี้เราจะไปนครนายกนะครับผมไปที่โจเอดเวนเจอร์ครับผม เพื่อไปเล่นกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็น เพนบอลนะครับขี่ เอ ที วี แล้วก็ล่องแก่งครับผม นะครับวันนี้เราเดินทางกันด้วยขบวนที่ยาวมากประมาณนะครับผมสี่สิบคัน โดยประมาณ นะครับผม
ตอนนี้เราอยู่ปตทคลองสิบห้านะครับแวะเติมน้ำมันจุดแรกนะครับ จากศูนย์มาเจ็ดสิบโลนะครับ วันนี้ก็ลูกค้าก็ได้กำลังเติมน้ำมันกันนะครับเพื่อเต็มถังเพื่อไปลุยกันที่นครนายกต่อนะครับ
ของปตทนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ วิธีกด reset ที่กด reset ตรงนี้นะครับ อ่า
อ๋อ
กด reset เสร็จรอเขาเคลียร์ อ่า เคลียร์แล้วครับ ก็ระยะทาง
แล้วก็เติมได้เลยนะพี่
เจ็ดสิบโลนะครับ X Devil เรามาดูกันว่ากินน้ำมันไปเท่าไหร่นะฮะ อ่า
วิ่งมาเจ็ดสิบโลนะครับ
โล
เต็มถังมา หนึ่งร้อยสิบบาท
หกสิบบาทนะครับเพื่อที่ว่าไม่ต่ำ
ครับวันนี้แล้วก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ
คิดว่าเหล็กหาย
ที่ร้านครับผมร้านกาแฟ
ร้านกาแฟครับชื่อ
คิดว่า
ชื่อ
ร้านว่า
เหล็กหายเหมือนไอ้คันนั้นอ่ะไอ้คันไอ้ไอ้นั่นที่มันขายอ่ะ
ร้านว่า The Memorize นะครับผมกาแฟที่นี่อร่อยมากนะครับผมอยากเชิญชวนทุกคนมากินกาแฟที่นี่มาก
อันนั้นมันก็เกินไป
นมที่เป็นนมครับยอด
มันตัด
กาแฟแล้ว
บรรยากาศที่ร้านดีมากครับ
แต่ของแต่งแม่งระเบิดของแต่งแม่งระเบิดระเบิดหมดแล้วนะ
มีมุมถ่ายรูปต่างๆนะครับผมเชิญชวนลูกค้านะครับ
มี
ถ้าแวะมาที่นครนายก
คนดังนะครับมีคนดังทั้งทางด้านดารานะครับแล้วก็ทางพริตตี้เนี่ยที่วิยุทธรู้จักเยอะๆครับพริตตี้นะครับมอเตอร์โชว์รู้จักเยอะมาร้านนี้เยอะมากครับผม
ครับ ลองเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้านนี้ดูดีตั้งแต่คนชง นะครับเป็นเจ้าของผู้จัดการร้านนะครับเด็กเสิร์ฟนะครับ
ผู้จัดการร้านนะครับผมยังเด็กเสิร์ฟดูดีทุกท่านนะครับผม
ทุกอย่างครับผม
ยันคนซื้อเลยใช่ไหม
ทุกอย่าง ครับผมใช่
ยันคนซื้อชั้นจี
แล้วก็
เอ็ม เรายังสวยเลยครับผม
การจัด decoration ของร้านนี่สวยมากเดี๋ยวลองเชิญชม
นี่พี่เจ้าของร้านครับผม
โอเคครับ
ครับครับอ่า
ยอดเลยครับ
โฆษณาเป็นล้านเลย
<laughs> ครับผมวันนี้เราถึงแล้วครับโจเอเวนเจอร์ครับมันเป็นสนาม
สนาม
บี บี gun ครับผมมันเล่นเล่นได้ทั้ง
บีบีกัน
บี บี gun แล้วก็เพนบอลแต่วันนี้เรามาเล่นเพนบอลกันครับเพราะว่ามันดุดันกว่าครับ
แล้วเพนบอล วันนี้ ใครโกรธแค้นใครหรือว่ามีโอกาสเคืองใครแนะนำครับยิงที่หัวยิงที่หัวยิงที่หัว
อ่ะสามสี่ครับพี่ยุทธครับอยู่ทีมไหนครับ แต่ไม่ใช่ทีมผมแน่นอนครับผม
อาจจะอยู่คนละทีมก็ได้นะครับผม
นะครับว่า
เดี๋ยวลองถามทางมาแชลหนึ่งครับว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
เยี่ยมครับสุดยอดครับผม good meaning ครับ
ยอด very good very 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 good
ครับผมครับเดี๋ยวเราจะแบ่งทีมกันนะครับแล้วก็มีกระสุนให้กี่นัดนะ
สี่สิบครับ
สี่สิบนัดนะครับแต่พี่ยุทธเนี่ยครับแต่พี่ยุทธไปยิงเล่นทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับเพราะเดี๋ยวลงสนามไปเรายิงก่อนเลยนะครับ
เดี๋ยวเรา แยกไปลองสัมภาษณ์ลูกค้าดูดีกว่าว่าเขามีความคิดเห็น ยังไงบ้างเกี่ยวกับ กิจกรรมนี้
ครับเราอยู่กับพี่พายครับไงบ้างครับแต่งตัวเรียบร้อยพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับผม
วันนี้มีหมายหัวใครไว้บ้างครับ
พี่ยุทธพี่ยุทธพี่ยุทธ
พี่ยุทธอีกแล้วครับ พี่ยุทธนี่เป็นเรียกว่า top จริงครับ top ranking ครับมีคนหมายหัวไปเยอะจริงครับเดี๋ยวเราอยู่กับพี่เล็กอีกคนครับ
ครับสวัสดีครับ
พร้อมนะครับพี่ชุด
พร้อมเลยครับวันนี้กะว่าวันนี้ยิงอุตลุดเลยก็อาจจะเป็นก็อาจจะเป็นก็อาจจะเป็นลมกลางแดด
เฮ้ยเราช่วยกันยกมานะครับ
พร้อมครับผมผมยิงหมดครับฝ่ายผมฝ่ายเขาผมยิงหมดกระสุนหมดผมก็ออกแค่นั้นแหละ
ครับขอบคุณมากครับผมครับครับวันนี้เราอยู่กับทหารเกาหลีนะครับครับยุงบินชุงนะครับตบกันมันเลยครับผมแหม ครับ ดูพี่ตีครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ มีปัญหาภายในกันทางบ้านหรือเปล่าครับเรามาเล่นอันนี้กัน
แก้แค้นยังไง
รอบนี้รอบนี้รอบ
ถูกกฎหมายด้วย
เมียใส่สีน้ำเงิน
อ่า
ผัวใส่สีแดง
อ่าเหมือนกัน
แล้วผมอยากตรงข้ามกับคุณยุทธด้วยนะ
อ่านั่นไงครับ ranking มาอีกแล้วครับผมสองร้อยครับผม
เรียกค่าหัวเรียกค่าเป้าเรียกค่าเป้าเรียกค่าเป้า
ค่าเป้านะครับยิงโดนหัวไม่นับยิงโดนเป้าเท่านั้นครับผม
เป้า
ยิงโดนเป้า ลางมาแล้วครับไม่ทันเล่นเลยครับเป้าขาดเรียบร้อยครับตอนนี้อยู่กับพี่ออยนะครับผู้จัดการดูกติราชพฤกษ์นะครับผมเป็นคนจับทริปนี้ขึ้นมาครับ
ก็
เสียงหวานเลยนะครับ
ค่อนข้างเยอะค่ะและลูกค้าหน้าใหม่ๆก็เยอะมากดีใจมากเลยนะคะก็หวังว่าลูกค้าที่มาทริปนี้ก็คงจะแบบสนุกพอได้เล่นกิจกรรมร่วมกันกับทีมงาน
ณจุดจุดนี้ครับผมจังหวะที่ทุกคนในการพร้อมการเล่นนะครับมีพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับ อ่าไปครับดูครับโอ้โหจบกันนะครับ
ซูมเข้ามาดูนะครับซูมเข้ามาดูครับ
ลงด้วยนะลงลงด้วยลงด้วยมีไฟกระพริบ
อ่าดูนี่ มามาเที่ยว adventure ครับนั่งจกไก่ครับ
จะมีระฆังให้สีแดงหนึ่งลูกเห็นไหมครับพี่อันนี้คือระฆังของสีแดงนะครับเนี่ยอันนี้คือฐานของสีแดง สีน้ำเงินอยู่ฝั่งโน้นก็จะมีระฆังให้หนึ่งลูกนะครับมีฐานเหมือนกันฝั่งโน้นเหมือนอย่ายิงกันใกล้พี่ระยะห้าเมตรห้ามยิงนะพี่นะมันใกล้ไปห้าเมตรห้าเมตรแค่ไหน
นั่งรถกันมาประมาณสิบนาทีครับ ก็มาถึงจุดลงแพครับ เป็นแพยางนะครับ จุดนี้เป็นจุดหลักนะครับในการล่องแพนะครับ ในเป็นน้ำที่มาจากเขื่อนขุนด่านนะครับ ที่ปล่อยลงมาครับ เดี๋ยวเราไปลงแพนะครับ เดี๋ยวดูว่าความมันใน แพยางนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ
ยังไงก็ฝากราชพฤกษ์ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็โทรหาน้องๆ หรือว่า เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ได้ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีทริปปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดตามใน Facebook ได้ ออยก็จะจัดทริปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ถ้าทางทีมงานหรือว่าทางออยดูแลไม่ทั่วถึงหรือว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากราชพฤกษ์ด้วยนะคะ
สนุกมากค่ะ แล้วก็ทีมงานเป็นกันเอง สนุก บริการก็ดีมากค่ะ
วันนี้เอา Harley สี่สิบแปด มากับดูคาติราชพฤกษ์ครับ ขอบอกว่าเยี่ยมมาก จัดได้ไม่แพ้ค่ายใดๆเลย สนุกมาก อยากให้จัดเดือนละครั้งนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาร่วมกับดูคาติราชพฤกษ์นะครับ ประทับใจครับ ประทับใจมากอยาก
โอเคมากเลยครับผมวันนี้ดีครับผมเยี่ยมมากผมมาครับมาแน่นอนครับผม
ยอดครับมันดี ครั้งแรก
มีมอเตอร์ไซค์มาฮะ Scrambler ฮะ ไม่ได้เล่นเลยเลยฮะ
ไม่ได้เล่นเลยพี่
ไม่ได้เล่นเลยแต่สนุกสนุกนะสนุกมากเลย
โอเค
มาอีกครับปีหน้าจะมาอีกฮะ
โอเคครับ
ญาติมิตรครับ
พี่แดงนี่มาจากไหนครับพี่
อ๋อมาจากมหาชัยครับ
ขี่รถอะไรมาครับพี่วันนี้
อ่า X-Devil ครับ
รีวิวนะครับได้เล่นกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่วันนี้
อ๋อก็เล่น ปินบอล เก็บขับ เอ็ม ดี วี แล้วก็
ล่องแก่ง
ล่องแก่งครับ
พี่แดงนี่เป็นลูกค้ามากี่ปีแล้วพี่
โอ้ตั้งแต่ศูนย์เปิดเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่แดงครับ
ครับความสนุกของกิจกรรมจะไม่หมดเท่านี้นะครับในครั้งต่อๆไปทางดูคาติราชพฤกษ์จะไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกครับผมสำหรับครั้งนี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับสำหรับทางดูคาติราชพฤกษ์ที่นะครับจัดกิจกรรมสนุกๆให้พวกเราได้ติดตามกันนะครับในครั้งต่อไป PLAYFULRIDE นะครับจะไปที่ไหนนะครับท่านสามารถจะติดตามได้ที่ Facebook ของ PLAYFULRIDE นะครับหรือกด Subscribe ที่ YouTube PLAYFULRIDE นะครับสำหรับวันนี้ผมป๊อปสกุลศรีประเสริฐขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม